วันนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับนะคะในการดูของปลอมของอิชช่านะคะ นี่อันนี้คือของจริงนะ มีลายเซ็นเป็นอยู่ตรงนี้เรียกว่าของจริงนะ แล้วเปิดมาข้างในนะคะ อุ้ยแม่ เปิดมาข้างในอ่ะอันนี้ก่อนเลย นี่ตัวกันชื้นเป็นแบบนี้นะจ๊ะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวแผงเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะนูนๆนะคะ แล้วก็เราจะแกะให้ดูเลยนะคะ แกะใหม่เลยนะ ดูนะปึ๊บแกะออกมานะคะ ข้างในจะเป็นสีขาวๆนะ ตัวยาเราจะเป็นสีขาวนะ อันนี้คือของแท้นะจ๊ะ อันนี้คือของแท้นะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็คือของปลอม นี่ลายเซ็นเบนคือไม่มีแล้ว ไม่มีลายเซ็น ข้างหลังนี้รหัสก็โดนกรีดด้วยนะคะ แล้วก็ข้างในนะจ๊ะ ว้าย ข้างในนี่ เห็นไหมกันชื้นเป็นแบบนี้ซึ่งไม่ใช่นะ แล้วก็ตัวตัวแผงอันนี้ก็เรียกว่ามันไม่ค่อยนูนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่น่ากลัวเลยก็คือตัวยานี่แหละนะ ยาเราแกะให้ดูกันสดๆนะคะ แกะมาจากแผงเมื่อกี้นะปึ๊บนี่มันเป็นอย่างนี้ค่ะ สีเป็นอย่างนี้ค่ะ เฮ้ยสีเหมือนยาแบบ ไม่รู้อ่ะ ดูดิ สีคนละเรื่องเลยอ่ะ กินอะไรกันเข้าไปอ่ะ เป็นห่วงนะ นี่เป็นห่วงจริงๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะซื้อดูให้ดีก่อนนะคะ ว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่า อย่างแรกไม่ได้ผล อย่างที่สองคุณกินอะไรเข้าไปไม่รู้ว่าเราเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ สังเกตให้ดี แล้วถ้าดีที่สุดซื้อกับตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศได้เลยค่ะ แล้วเวลานะคะที่จะซื้อกับตัวแทนขอดูบัตรตัวแทนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างด้วยสแกนนะคะ แล้วก็ดูข้อมูลว่าตรงกันไหม ถ้าตรงซื้อได้เลย แต่ถ้าไม่ตรงคุณอย่าจ่ายตังค์ให้เขาเด็ดขาดนะ โดนหลอกแน่นอนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทางบริษัทอิชช่าไปแจ้งความมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงบันทึกประจำวันแล้วว่ามีของปลอมขายอยู่จริง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเจอว่าใครขายระวังนะ เขาจับจริงนะ แต่เองที่สำคัญคนซื้ออย่าซื้อของปลอมนะคะ อะไรที่ราคาถูกผิดปกติสังเกตได้เลยว่าปลอมแน่นอน ขอให้ซื้อจากราคาจริงของบริษัทดีกว่า มันอาจจะราคาแพงกว่านิดหน่อย แต่เรารับรองเลยว่านั่นคือของจริงนะหนึ่งแถมหนึ่ง หกร้อยเก้าสิบนะคะ ซื้อกับตัวแทนทั่วประเทศได้เลยค่ะ